ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่ผมครับโยพาแซ่บคือเก่ากับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นำเสนอเมนูก้อยขมเนื้อน่องลายพี่น้องก้อยขมเนื้อน่องลายนะครับเนาะเนื้อน่องลายสิเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องมั้ง นี่เอามาก้อยพี่น้อง เอามาก้อย ลวกกระแสบเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดแจ่วฮ้อนกระแสบพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เอามาก้อยแบบขมๆพี่น้องไม่เป็นเด้งๆดีนะครับเนาะ มาก้อยพร้อมแจ่วขมๆครับมื้อนี้ได้แจ่วขมๆมานะครับ แจ่วเพียแจ่วดีขมๆนะครับพี่น้องแล้วก็ก้องขาวน้อยนะครับผมแล้วก็ผักแกมผักสดหมากไม้ที่เราครับผมมาพี่น้องว่าไรห้างครับ คำแรกแหงมันครับแซ่บๆกันครับผม เป็นเมนูที่กินบ่เบื่อนะครับเนาะ กินยามใดแซ่บมันแต่ว่าเนื้อมันคนละแบบกันคันเนื้อมันต่างกันไปกับคนละรสชาติเนาะครับเนาะ เนื้อสันอีกรสชาตินึงเนื้อนี่ก็อีกรสชาตินึงเนาะครับเนาะมันสิบ่คือกันนะครับ มาพี่น้องมา คำแรกแหงมันครับ เด้ง เด้งแซ่บพี่น้อง แต่ถ้าเป็น หั่นสไลด์มาแบบนี้ก็ เอาไปลวก นะครับเนาะ ลวก พอสะดุ้งเอาขึ้นเลยอย่าลวกโดนถ้าลวกโดนมันสิหยาบนะครับ นี่เลยเอารสอีกแบบนึงครับ ในรสชาติอีกแบบนึง เจียวหัวตัวดีพี่น้อง ต้องขออภัยบุญไม่กินดิบน้ำนะครับเด้อ เด้งๆครับลื่นๆเด้งๆ หัวกระหล่ำหน่อยครับพี่น้อง กรอบดีดี มันไม่หอดดอกหอม วันนี้บรรยากาศนี่สวนนี่ก่อนเลยครับ กระหล่ำหน่อยก็มีหัวเดียวพี่น้อง <laughs> แต่อยากได้แม่หลายอยู่เด้มันถึงมีเสมียม ไก่ก็หลายนกก็หลายครับในสวน อีกากับจอมาเอาไข่ไก่ จอมาเอาลูกไก่ครับผม <laughs> ล้างมือพุ่นเสียงหัวเกียบเกียบเรื่องฟ้าพุ่น อีกา ขาบไป ลูกไก่หน่วยเนาะครับเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง ขนาดเมื่อวานก็กินไปแล้วเด้ครับเมื่อวานกินไปแล้วเป็นแต่ว่าเมื่อวานเป็นก้อยเสือนะครับเนาะ ก้อยเนื้อเสือ มื้อนี้มาก้อยน่องลาย มันแซ่บนะครับเนาะแซ่บพออย่าง เนื้อเสือก็ออกมันๆพี่น้อง ติดมัน ก้อยแซ่บ คุณเอาเสียงกลาง เป็นร้อยกว่าตัวเลยครับ รสชาติ แซ่บบ่เคยเปลี่ยนแปลง กับเกี๊ยวเหมือนกันนะ เผ็ดกระเทียมพี่น้อง <laughs> โอ้ ตาแตก <laughs> โอ้ เผ็ดพี่น้อง เผ็ด เผ็ดเทิงกระเทียม เผ็ดเทิงบักพริก ครับผม คลิปนี้ก็สิขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ วันนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินมุมมามเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันนะครับผม ต้องขอโทษขออภัยผู้คนบ่กินดิบนะครับเนาะ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ